สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POPTER TV นะครับและนี่คือรายการ Tour เที่ยว by POPTER และวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่จังหวัดบึงกาฬวันนี้นะครับจะเป็น อี พี เก็บตกมาเก็บตกที่เที่ยวในบึงกาฬนะครับ และเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนกันบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่หินสามวาฬนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถ ไปนะครับ
เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ เราต้องลงทะเบียนเพื่อที่ว่าเรานะครับจะสามารถขึ้นไปบนภูสิงห์ได้โดยการ นั่งรถกระบะไปนั่นเองครับ และจุดแรกก็คือหลวงพ่อพระสิงห์นะครับ ซึ่งเป็นหลวงพ่อที่ตั้งอยู่ด้านหน้าหิน ซึ่งมีรูปร่างเหมือนกับสิงโตขนาดใหญ่นะครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันบนหินสามวาฬ และวิวที่เราเห็นนะครับก็คือวิวภูเขาประเทศลาวและวิวแม่น้ำโขงจังหวัดบึงกาฬนั่นเองครับ
และแล้วนะครับเราก็ถึงกันที่หินสามวาฬ ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวของภูสิงห์นะครับ ซึ่งจะมีวาฬพ่อ วาฬแม่ วาฬลูก ซึ่งตั้งกันอยู่ตระหง่านยื่นออกมาจากทางหน้าผานะครับ ซึ่งคาดว่านะครับมีอายุประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปีกันเลยทีเดียวนะครับ และจุดต่อไปนะครับ หลังจากที่เราลงมาจาก หินสามวาฬนั้นนะครับ ก็คือจุดชมวิวถ้ำฤาษีนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่เรานะครับ จะสามารถ ถือไม้กวาดแล้วก็กระโดดได้อย่างกับแม่มดเลยล่ะครับ จุดต่อไปนะครับก็จะเป็น จุดสร้างร้อยบ่อนะครับ ซึ่งจะมีหลุมบ่อของหินมากมาย ซึ่งเวลาฝนตกจะทำให้เกิดน้ำ และเวลาเรานะครับจะมาดูพระอาทิตย์ตก เราก็สามารถดูได้ที่นี่อีกเช่นกันครับ จุดชมวิวอีกอันซีนหนึ่งของภูสิงห์นะครับ ก็คือประตูภูสิงห์ก็คือจะมีหินสองก้อนนะครับ ซึ่งจะถูกแหวกกลางออกทำให้เรานะครับ เห็นพระอาทิตย์ตกตรงกลาง ซึ่งถือว่าเป็นอันซีนอีกที่หนึ่งที่สวยงามมากอีกเช่นกันครับ และจุดต่อไปนะครับก็จะเป็นจุดชมวิวหินหัวช้าง ก็คือเมื่อเรามองไปตรงที่หินนะครับ เราก็จะเห็นเป็นหินที่มีรูปคล้ายหัวช้างนั่นเองครับ ซึ่งจุดนี้ก็สามารถชมพระอาทิตย์ตกได้เช่นกันครับ และการท่องเที่ยวหินสามวาและภูสิงห์ของวันนี้ก็ได้จบลง เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อไปดูกันครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่น้ำตกถ้ำพระอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ และที่นี่นะครับก็จะ มีน้ำตกซึ่งสามารถเรียกได้ว่าเป็นสไลเดอร์ของภาคอีสานได้เลยนะครับ ซึ่งณขณะนี้นะครับเป็นเดือนตุลาปลายเดือนตุลาอาจจะมีน้ำไม่มากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมาช่วงที่มีน้ำหลากนะครับ ก็จะทำให้เห็นภาพน้ำตกอันสวยงามพร้อมกับสไลเดอร์นะครับ ซึ่งเป็นสไลเดอร์ธรรมชาติ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
น้ำตกถ้ำพระนะครับ หรือน้ำตกถ้ำพระภูบัว ตั้งอยู่ในบริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูบัว บ้านถ้ำพระ ตำบลโศกกาม อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่สามชั้นที่ไหลบนภูเขาหินทรายขนาดใหญ่ และด้วยที่เป็นหินทรายแบบนี้นะครับทำให้ลักษณะของน้ำตกนะครับ มีรูปร่างที่สวยงามแปลกตา และที่พลาดไม่ได้นะครับก็คือ ในช่วงที่มีฝนมาก หรือในช่วงที่มีน้ำมาก จะทำให้ที่นี่นะครับ กลายเป็นสไลเดอร์ธรรมชาติ ดังกับสไลเดอร์อยู่ที่สวนน้ำกันเลยแหละครับ